<laughs> ขอบคุณหัวใจสีส้มขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลยจ้า วันนี้เปลี่ยนมุมมีโต๊ะนั่งพิงหลัง สวัสดีค่ะ แม่ไม่ตื่นแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเที่ยงค่ะ ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วจ้า ทำงานบ้านแล้วก็ไปสระผมมา ยังนอนไม่ตื่นเลยจ้า คุณนุคุณแนทนอนค่ะ ทำไมอ่ะทำไมเกือบปิวเอ่ย เรียบร้อยแล้วจ้า จากดำดงไม่ได้ ไม่ปลุกค่ะ วันนี้ไม่ปลุกใครค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ของขวัญชิ้นแรกมืออุ้มใจมาแล้ว สวัสดีทั้ง700กว่าคนค่ะ เปลี่ยนเวลามั่ง มาคุยกันตอนเที่ยง สวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจนิวด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า อย่างคนเมื่อคืนยังไม่มาที่บอกเดี๋ยวหนูไปเติมตังก่อนอ่ะ คนเมื่อคืนที่หลอกเราให้เรารออ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณเปียก สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแม่ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ วันนี้ตื่นกันครบตามจำนวนสมาชิกเราหรือยัง ตื่นกันหรือยังจ๊ะ สวัสดีฝ้ายด้วยลูก สวัสดีจ้า ตื่นสายกันหรือเปล่าวันนี้ ยังไม่ได้นอนอุ้ยทำอะไรอยู่ พร้อม ไปงานที่กระฟ้าค่ะ สวัสดีฝ้าย เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปเป็นกำลังใจก็ยังดี ไปดูลิเก วันนี้ไปเป็นคนดูลิเกนะคะ วันนี้เราจะ เอารถไปอีกหนึ่งคัน แล้วไปเป็นคนดูลิเกนะคะ <laughs> อีกสักชั่วโมงอาจจะต้องนอนคุย พร้อมสำหรับคืนนี้เจอกันจ้า รอเจอกันนะจ้า เต็มไปหมดโหขอบคุณคุณนินจาค่ะ ต้องเจอกันบ่อยนะฝ้ายนะ ใช่ลูก นี้นอนดึกแน่เลยพร้อมจ้าแม่คืนนี้ แม่แก๊งลงโอ่งน่ารักมาก เป็นในนี่ไปแล้วนะ เป็นโลเขาเรียกอะไรนะ เป็นสโลแกนเราไปแล้วลิเกเมืองโอ่ง โอ่งมังกร แก๊งโอ่งมังกร วันนี้แม่ไปเป็นแม่ยกค่ะ <laughs> แก๊งโอ่งมังกร